ตอนนี้นะคะที่บ้านวุ่นวายกันมากเลยนะคะ เพราะว่าเรม่าไม่สบายนะคะ ไข้สูงนะ แล้วก็ไอเยอะมาก ก็เลยแบบกลัวที่จะแบบติดกันกับน้อง เพราะว่าน้องยังเล็ก น้องเพิ่งจะยังไม่เดือนหนึ่งเลยนะคะ ก็เลยต้องส่งป๊าป๊าไปเฝ้าเรม่าที่โรงพยาบาล ส่วนแม่ๆก็อยู่กับน้องที่บ้าน ก็เลยต้องแยกกัน สงสารมากจริงๆ แม่ๆนี่อยากจะแยกร่างมาก ป๊าป๊าอยู่ที่ไหน
ป๊าป๊าอยู่ในใจเรม่า
ตอนนี้นะคะที่บ้านวุ่นวายกันมากเลยนะคะ เพราะว่าเรม่าไม่สบายนะคะ ไข้สูงนะ แล้วก็ไอเยอะมาก ก็เลยแบบกลัวที่จะแบบติดกันกับน้อง เพราะว่าน้องยังเล็ก น้องเพิ่งจะยังไม่เดือนหนึ่งเลยนะคะ ก็เลยต้องส่งป๊าป๊าไปเฝ้าเรม่าที่โรงพยาบาล ส่วนแม่ๆก็อยู่กับน้องที่บ้าน ก็เลยต้องแยกกัน สงสารมากจริงๆ แม่ๆนี่อยากจะแยกร่างมาก ใครที่มีลูกสองนะ แล้วลูกป่วยก็จะรู้สึกแบบ ทำใจไม่ถูกเลยว่าจะอยู่กับใคร อยากอยู่กับทุกคนนะ ก็แบบเป็นห่วงเรม่ามากเลยอะ แบบอยากจะไปหาเขามาก ทำได้แค่ส่งป๊าป๊าไป เนาะเรเมียเนาะ
เรม่าทำอะไรที่นี่ครับ
อืม
เรม่ามาทำอะไรที่นี่ ฮะ
อืม
ให้น้ำเกลือเหรอ
เดี๋ยวบอกพี่พาบามาเช็ดหน่อย
เรม่าทำหกเองเรม่าต้องเช็ดเอง
ใช่พี่ขาทำเชฟ
เหรอ
ไก่
คืนนี้เรม่าจะนอนกับใคร เดี๋ยวป๊าป๊ามาใช่เปล่า เรม่า เรม่านอนโรงพยาบาลใช่ไหม ใช่เปล่า ไม่เห็นพูดเลย ฮะ
มันนอนโรงพยาบาล
นอนกับใครมั่ง
นอนกับพี่ชาย
แล้วใครอีก
นั่นนะ
นาน่าไม่นอนเดี๋ยวป๊าป๊ามานอน แล้วใคร ใช่ไหมน่าต้องไปนอนเฝ้าน้อง เรม่าก็อยู่กับป๊าป๊า
เดี๋ยวป๊าป๊ามาเดี๋ยวดูชุดตาโบใช่ไหม เอ้ยอันนู้นก็เลย จะอยากดูชุดตาโบ
ดูไหมล่ะ
ป๊าป๊าบอกให้ดูชุดตาโบอย่างเนี่ย
อย่างเดียว
มา
แล้วเรม่าดูไหม
มาดู
ทำไมล่ะ ทำไมไม่ดู
ป๊าป๊าอยากให้ดู
ป๊าป๊าอยากให้ดู แล้วเรม่าทำไมไม่ดู งั้นเปลี่ยนเป็นชัตเตอร์บุ๊กนะเดี๋ยวป๊าป๊าว่าเอา
อืม
ได้ไหม เปิด Shutterbook นะ Superbook หรือ Shutterbook
ซุปเปอร์
Superbook เลยมา
ป๊าป๊าบอกให้ดูชุดตาบุ๊กอย่างเดียว ป๊าป๊าไม่ให้ดู
อืม ป๊าป๊าไม่ให้ดูอะไร
ป๊าป๊าให้ดูชุดตาบุ๊ก
หรอ
ป๊าป๊าไม่ให้ดู ป๊าป๊าไม่ให้ดูรถตักเยอะนะ
หรอเพราะอะไร
ต้องดูชุดตาบุ๊กอะ
เพราะอะไรไม่ให้ดูเยอะเพราะอะไร
ดูชุดตาบุ๊ก
หรอ Superbook อย่างเดียว
ป๊าป๊าบอกให้ดูชุดตาบุ๊กอะ
แล้วเรม่าดูไหม
มาดูสิ ป๊าป๊าบอกให้ดูชุดตาบุ๊กอย่างเดียว
หรอ
มาบอกอยากดูรถตักป๊าป๊าเลยไม่ให้ดู ชุดตาบุ๊กอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวป๊าป๊าก็มานอนกับเรม่าแล้ว
ที่มีสองลูกด้วยนะ
แค่มีสองลูกเลยก้อนใหญ่ไหม
ก้อนใหญ่มาก
ก้อนใหญ่มาก
ก้อนใหญ่
แล้วขี้แค่
ก้อนใหญ่แค่นี้
ก้อนใหญ่แค่นี้ด้วย
อันใหญ่มาก
อันใหญ่มาก
แค่ลองตาดูสิ
ไม่จับหรอกเหม็นนะ
เหม็นเปล่าเลยว่า
โอ้ย โอ้ย ใส่ยาตับนะเดี๋ยวไฟดูดตู้พี่ค่ะ พี่ค่ะเลยไม่ได้เลยมาเลย
โอเคต้องห้ามจับใช่ไหม จับไม่ได้ใช่ไหม
พี่ชายใหญ่แอบตรงนู้นไม่ได้นะ มีจิ้งจกกัดพี่ชาย
มันมีจิ้งจกเหรอ ตัวใหญ่เปล่า
ตัวใหญ่ พี่ชายแต่ตักจิ้งจกแค่นี้ ตัวเล็กแค่เดียว
ตัวเล็กแค่นิดเดียว
แกไม่เห็นที่บ้าน มีจิ้งจก
จิ้งจก
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
แต่พี่ชายตักไม่ถึงผาจิ้งจกอยู่ข้างบนไกลมาก
มันมีสูงแล้วก็ไกลมากใช่ไหม
ไข่ยำมันสกปรก
โอเคจับไม่ได้
สกปรก
สกปรก
สีดำดำ
สีดำดำ
โอ้ยมันแข็งแบบนี้
พี่แขกบอกเจ็บจุดเปล่า
อะไรแข็ง
ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่เลยมีสอง
ก้อนใหญ่
มีขี้มีสองลูกเลย อันใหญ่มาก
อันใหญ่มากเลยใช่ไหม เดี๋ยวมาเจ็บจุดไหม เจ็บเปล่า
ตาพี่ชายอย่าแอบนะ มีจิ้งจกกัดแล้วก็มีปูด้วย
โอเค
ใส่ นั่งเก้าอี้ไง
โอเค
ไก่
นั่งเก้าอี้ตรงนี้เหรอ โอเค
แล้วทำไมเรม่านั่งตรงนั้นน่ะ
ไม่มีจิ้งจก ถ้าพี่ขาไปตาม เนี่ย ไฟและดูดพี่ขาย ไม่เจอไม่ได้เจอมาเลยนะ
บอกอะไรแม่มั่งจะคุยอะไรกับแม่ไหม
ไม่ต้อง
ฮะ
แต่ข้างนี้หายแล้ว
เรม่า
แต่ข้างนี้ยังไม่หาย แต่ข้างนี้หายแล้วแต่ข้างนี้ยังไม่หาย
แม่ถามว่าเจ็บไหม
แต่ข้างนี้หายแล้ว
เรม่า แม่ถามว่าเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บตรงไหน
เจ็บตรงนี้
หรอ
ได้กินเหม็น
ป๊าป๊าอยู่ที่ไหน เขาถามว่าป๊าป๊าอยู่ที่ไหน แม่แม่กับป๊าป๊ากำลังจะกลับแล้วคิดถึงนะลูกกำลังอยู่ที่กินข้าวกันอยู่กินข้าวเพิ่งเสร็จครับ โอ้คิดถึงเหมือนกันนะเขาบอกพูดเองด้วยอ่ะแม่แบบบอกพูด
อันไหนคุยดิคุยดิ
เลม่าแม่คิดถึงนะ เดี๋ยวแม่กลับไปแม่จะไปกอดเลม่าเลยนะ โอ้ยอยากกอดพี่ลุงบอกอยากกอดเราไม่เคยห่างกันเลยนะลูก ไม่เคยห่างกันนานแบบนี้เลยเมื่อคืนแม่ฝันถึงเลม่าด้วย เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ คนหล่อ เลม่าคนเก่ง เลม่าบอกว่าจะมาหา เดี๋ยวแม่ไปเจอเลม่าที่บ้านเลยลูกเดี๋ยวบอกป๊าป๊าซิ่งเหยียบรถเหาะไปเลยนะ คิดถึงเลม่า อยากลงโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่บ้านค่ะเลม่า เขาบอกว่าเขากลับมาเขาจะมากอดแม่แม่คิดถึงแม่แม่
ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
น่ารัก ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะตอนนี้เลม่ากำลังกลับบ้านน่าจะอยู่หน้าบ้านแล้วเดี๋ยวเรารีบกลับบ้าน เลม่าคิดถึงอ่ะ เลม่าเป็นไงบ้างอ่ะแอบกันอยู่เหรอ เดี๋ยวไปวางน้องก่อนเดี๋ยวจะกอดเลม่า
ไม่อยากกันนะมั่ง
เรม่าผ่อนน้องยังไม่ได้อ่ะ
แม่จะกอดเลม่า
มาเป็นอะไรทำมาตะกี้รู้จะอะไร มันไม่รู้จะอะไร
ไหนขอกอดก่อนอย่าเพิ่งกอดน้องกอดแม่ก่อนนะ คิดถึงแม่เปล่า
มา
เลม่าคิดถึงแม่เปล่าคิดถึงแม่เปล่าแม่ตกใจเลยอะทำไมเลม่ารู้
อ้าวแล้วทำไมปิดไฟอ่ะ
เขาแอบกันอยู่ตรงนี้จ้าหนูคิดว่าอยู่ชั้นสองเลยเปิดเข้ามาเลยม่าทำเงี้ยแฮ่ อ้าว โอ้ยไม่เห็นเลยว่าเลยว่าทำอย่างเงี้ยแบบเงียบเลยนะปิดไฟมืดเลยนะแล้วก็ แฮ่ เลยว่าตกใจเลยอะ